ร้าน Meeting Store บริการรับเติม Robux โปรโมชั่นเปิดร้านครั้งแรก rate 5ไปเลย แบบ ID บวก pass และยังไม่ใช่แค่นั้น ทางร้านจะมีรับกดผลปีศาจใน map Blox Fruit แถมยังมีบริการรับกด game pass ใน map Blox Fruit และ King Legacy อีกด้วย บริการดีขนาดนี้ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ Discord และแฟนเพจอยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทุกคนอะที่เข้ามาดูคลิปนี้น่ะ ผมขอบอกไว้เลยนะ คลิปเนี้ยกูมโนอีกแล้ว เพราะงั้นใครที่อยากได้สาระหรือไม่อยากได้สาระก็ดูหน่อยก็ดีนะ ก็ขอกราบตีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม WLK WhiteLight Kung กันอีกเช่นเคยนะครับ และการที่ผมเปิดมาหน้าทวิตเตอร์นี้ก็คือ กูมามโนอีกแล้ว แม่งไม่มีคลิปจะทำจริงๆแหละไอช่องนี้เนี่ย ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ผมก็จะมามโน skill ผลเสือดาว แต่เอาจริงๆนะ ใน trailer มันก็ออกมาอยู่ประมาณ3 skill แล้วนะ ในร่างของเสือน่ะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ไว้ไลค์คนคนนี้ด้วยเลยนะครับ เพื่อความไม่เสียเวลาผมขอตัดไปที่ trailer 17.3 อันแรกก่อนเลยแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมอยู่ใน teaser แล้วคือผมขอกอไปตอนนี้เลยนี่ตอนนี้เลยตอนนี้เลย คือทุกคนก็น่าจะดูกันหมดแล้วนะสำหรับผมอะที่ดูไปแล้วก็คือ กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่งเร็วชิบหายเลยเอาเป็นว่านี่ตรงนี้เลยนี่ ก็น่าจะรู้กันนะว่าการแปลงร่างเป็นเสือน่ะก็น่าจะเป็น skill สุดท้ายแหละเดี๋ยวผมขึ้น skill ให้ดูแล้วกันว่าเลเวลประมาณไหน ไอ้ skill ที่ผมบอกอันสุดท้ายน่ะมันไม่ใช่350นะมันคือ75ให้ตายสิถ้าเกิด350แล้วเพิ่งแปลงร่างเป็นเสือได้ว่าเลิกเล่นผลเสือดีกว่านะครับก็ตามนั้นแหละครับพองั้นตัด skill level 75ออกไปได้เลยเพราะผมคิดว่ามันจะแปลงร่างเป็นเสือตอนเลเวล75และสิ่งที่ผมคิดอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดเราแปลงร่างเป็นเสือแล้วเราจะเคลื่อนที่ไวขึ้นครับเหมือนการที่เรากด skill ของเผ่ามิงอ่ะแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยแต่ความสามารถเคลื่อนที่ไวขึ้นเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีมันก็ดีจะได้ดูเป็นเสือหน่อยให้มันเคลื่อนที่ไวขึ้นนิดนึงอ่ะการแปลงร่างเป็นเสือก็พูดไปแล้วเนาะก็ไปดูอันต่อไปดีกว่านะครับนี่ครับคำราม คือไอ้ skill คำรามเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น skill ของเลเวล150นะมันดูเข้ากันดีนะแปลงร่างเป็นเสือปุ๊บพอเวล150ปุ๊บคำรามได้เลยอะถ้าเกิดร่างเสือมันคำรามร่างมนุษย์ทำอะไรดีล่ะผมก็มีความคิดนะว่าถ้าเกิดร่างมนุษย์น่ะจะทำการคำรามแบบร่างมนุษย์หรือว่าอีกแบบหนึ่งเลยก็คือพุ่งเข้าไปหาศัตรูครับแล้วก็ต่อยศัตรูแบบรัวๆเหมือน superhuman skill หนึ่งอ่ะอันนั้นมันก็เท่อยู่นะครับแต่เอาจริงนะครับผลโซออนน่ะจุดเด่นมันก็อยู่ที่ร่างแปลงร่างนั่นแหละร่างคนก็ไว้สับเปลี่ยนตอน PVP หรือว่าใช้ฟาร์มเวลเล่นๆก็ได้นะเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่อง skill คนมากหรอกครับตอนนี้ skill เวล75ก็แปลงร่างเป็นเสือส่วน skill level 150เป็นการคำรามตอนนี้ก็น่าจะเหลือ skill level 1 250 และ 350ผมขอพาไปดูเลเวล250 ก่อนเลยละกัน เพราะไอ้ skill เลเวล1น่ะแม่งคิดยากใช่ไหมส่วน skill เลเวล350อ่ะใครๆเขาก็เดากันได้นะว่าจะเป็น skill อะไรกันน่ะคือ stop ได้แค่นี้แหละนะเอาตรงๆเลยนะแล้วรุจิในอนิเมะหรือในมังงะตอนมันแปลงร่างเป็นเสือน่ะแม่งก็ใช้ skill 6รูปแบบอยู่ดีนี่หว่าอะไรกันวันนี้แต่เราจะไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกครับที่คุณเห็นอยู่นี้มันดูเป็นการปล่อยคลื่นมาจากตีนหรือว่าจากหมัดอะไรสักอย่างหนึ่งและที่สำคัญเลยนะครับร่างที่ใช้ skill นี้อยู่ก็คือร่างเสือก็ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาเนาะร่างเสือก็ skill ประมาณนี้ส่วนร่างคนผมคิดว่าออกแนวเหมือนกันแต่น่าจะวงเล็กลงหน่อยนิดนึงเพราะว่าดูจากร่างเสือนะครับดูออร่านั่นสิเอฟเฟกต์อย่างสวยเลยอะวงอย่างใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดร่างคนมึงปล่อยอย่างขนาดนี้มันก็เกินไปนะก็ลดสเกลลงมาหน่อยละกันก็อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่า skill นี้น่ะผมคิดว่ามันจะเป็น skill ของเลเวล250ใครที่คิดว่าจะเป็น skill ของเลเวลไหนหรือว่าร่างคนจะเป็นรูปแบบใดก็สามารถเมนไว้ได้นะครับส่วนที่ผมคิดว่าเป็นเลเวล250ก็คือซึ่งเนื่องมาจากผลมังกรครับผม skill C ของมันตอนร่างมนุษย์ก็เป็นการปล่อยไฟออกไปแบบยิงแบบบาซูก้าปุ๊บ รัวๆอย่างนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่า skill C เหมือนกันปล่อยรัวเหมือนกันก็ไม่เห็นจะเป็นไรใช่ไหมครับนั่นแหละครับสิ่งที่ผมคิดเอาล่ะมาต่อกันดีกว่าตอนนี้150ไปแล้ว250ไปแล้ว75ก็ไปแล้วเหลือเลเวล1แล้วก็350ผมขอไปที่350ก่อนเลยแล้วกันอันหนึ่งอ่ะปิดท้ายดีกว่าเพราะแม่งคิดยากชิบหายเลยก็ไม่ต้องเดาให้เสียเวลาเนาะ350อ่ะแม่งก็มีอยู่ skill เดียวเลยที่แม่งใช้กับลูฟี่เนี่ยไอชิบหายเอ้ยใครมันจะเดาไม่ได้วะเอาจริงปะสรุปออกมาแม่งไม่ใช่ skill นี้กูหน้าแตกเลยนะแต่ก็ช่างมันเถอะแต่ผมก็คิดนะว่า skill level 350อะยังไงมันก็ต้องเป็นอันนี้ปะวะโคตรเท่เลยนะเอาจริงและอีกอย่างสมมุติถ้าเกิด skill เนี้ยมันล็อกศัตรูใช่ปะแบบล็อกตัวเดียวและ damage มันแรงอะมันจะเป็น skill PVP ที่โคตรดีมากเลยนะครับไม่ใช่แค่ PVP ดีอย่างเดียวนะครับการตื้อบอสก็น่าจะดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันโจมตีเดี่ยวแล้วก็ล็อกบอสให้เพื่อนได้ด้วยและแถมสร้าง damage แรงๆให้อีกนี่อะไรมันจะดีขนาดนี้วะเนี่ยใช่ไหมล่ะครับร่างเสือดีขนาดนี้ร่างคนทำหาอะไรวะนั่นแหละครับร่างเสือ skill มาอย่างดีเลยร่างคน skill นี้กูคิดไม่ออกเลยใครที่มีความคิดก็สามารถเมนไว้ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ผมก็มีความคิดนะถ้าเกิดเป็นร่างคนน่ะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้หรือว่าจะทำให้มันดูแบบไปหน่อยก็คืออยู่ดีมีหางเสืองอกออกมาแล้วก็รัดแล้วก็ใช้ skill แบบนี้โคตรเลยนะงั้นอ่ะกูไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะนั่นแหละครับอย่างที่พูดไปใครคิดแบบไหนในร่างคนก็สามารถเมนไว้ได้นะครับส่วนร่างเสือก็เป็นแบบนี้แหละร่างคนเป็นยังไงกูไม่รู้โอเคสำหรับ skill level 350ก็น่าจะมีประมาณนี้นะต่อไปเราไปไฮไลท์ของคลิปนี้กันดีกว่า skill level 1คือผมก็อยากจะให้ทุกคนดูเสือแบบนี้นะคือ มันคืออะไรมันคือเสือเนี่ยเสือดาวเนี่ย skill โอ้โหกูบ้าไปแล้วกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยปะโทโอ้โห นี่แบบนี้เสือแบบนี้ที่เราต้องการหยอกหยอกหยอกเอาจริงอ่ะไอ้ skill level 1เนี่ยกูคิดยากมากๆเลยนะว่ามันจะให้เป็น skill แบบไหนอ่ะผมได้ทำการ search เข้ามาใน Google แล้วก็หาอะไรอื่นนานาแต่เอาจริงอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าไอ้ล็อกลูจีนอ่ะแม่งก็ใช้แต่วิชา6รูปแบบนั่นแหละผมเลยคิดอะไรที่มันนอกกรอบไปกว่านั้นมันก็คือการที่เราเป็นร่างคนนั้นเราจะปล่อยคลื่นอากาศไปแบบตรงๆแบบหมัดเดียวเลยผมคงไม่คิดว่าจะให้เสือมาปล่อย atomic breath จากปากหรอกใช่ไหมครับก็ให้มันดูเป็น PVP หน่อยละกันและเท่ๆเลยนะครับก็คือการปล่อยคลื่นอากาศไปแบบตรงๆเลยถ้าเกิดคุณยังสงสัยว่ามันเป็นยังไงก็ให้ลองนึกสภาพเป็นผลหมีนะครับผมที่มันปล่อยวงไปข้างหน้าตรงๆเลยวงกลมๆอ่ะแต่อันนี้เป็นวงเล็กๆครับแค่ลักษณะเหมือนหมัดประมาณนั้นแหละแล้วมันก็สามารถไปเสริมในร่างเสือได้ด้วยว่าจะให้ปล่อยหมัดมาแบบตรงๆรัวๆหรือว่าจะปล่อยมาทีเดียวแบบใหญ่ๆพีคกว่านั้นก็คือร่างคนปล่อยเป็นคลื่นร่างเสือปุ๊บพุ่งเข้าไปต่อยหน้าแม่งเลยอันนี้น่าจะเท่น่าดูเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยผลเสือที่ผมอยากให้มีเลยก็คือพอแปลงร่างแล้วสามารถโจมตีด้วยผลปีศาจได้ก็กดคลิกที่ผลปีศาจมันจะตีแบบอัตโนมัติก็คือเราข่วนไปเลยอ่ะอันนั้นน่าจะดีมากเลยนะครับแต่ก็นะมันจะมาแบบไหนเราก็ไม่สามารถรู้ได้รอเกมอัปเดตก่อนละกันเดี๋ยวเรามารู้กันเลยว่าที่กูทายหรือว่าที่กูมโนไว้เนี่ยมันจะถูกบ้างหรือเปล่าถ้าไม่ถูกเรื่องปุ่มก็น่าจะถูก skill แล้วแหละเพราะว่ามัน spoil มาขนาดนั้นแล้วอ่ะมันก็ต้องมีถูกกันบ้างแหละเนาะใครที่มีความคิดเห็นยังไงหรือว่า skill ไหนอยู่ในปุ่มอะไรก็สามารถเมนไว้ได้เลยนะครับแต่เอาจริงนะมันก็ต้องถูกบ้างแหละนะไม่ใช่ตอนแม่งอัปเดตจริงกูทายผิดหมดเลยนะเนี่ยแต่ช่างมันเถอะอย่างน้อย skill หนึ่งอ่ะกูไม่มั่นใจสุดแล้วคือจะให้เสือมาปล่อย atomic breath มันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับก็คลื่นอากาศแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ไวไลท์คุงคนนี้ด้วยเลยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม